สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูไหนะครับ เป็นไหซองนะครับ ไหนี้ก็ ตั้งแต่ผม จำความได้ก็เจอแล้วนะครับ นี่เป็นไห น่าจะเป็นไหเหล้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นมาแล้วนะครับ ก็เห็นมาเกือบจะ40เป็น40ปีแล้วนะครับ40กว่าปีแล้วนะครับ ก็แต่ก่อน มี2อันนะครับผมมี2อันแต่ย้ายบ้านบ่อยนะครับ ก็หายไป อันนี้นะครับก็เอามา ผมย้ายบ้านมา จุดนี้ก็ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็เก็บไว้ในห้องนะครับ ก็ เก็บไว้ในห้องก็ไม่มีอะไรนะครับผมเก็บไว้ในห้องก็มีเด็กๆวิ่งไปแอบเล่นกันนะครับ เล่น ซ่อนแอบกันนะครับ ก็ในห้อง แล้วก็ พอไปรื้อบ้านอีกทีหนึ่ง นะครับ พอกลับมานี่หมิ่นมากนะครับหมิ่นเหมือน หมิ่นคาวๆนะครับ เหมือนซากศพนะครับ แล้วก็มีผ้าห่มนะครับ ยัด นะครับ ยัดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถอดออกมาดูก็ไม่มีอะไรนะครับ อยู่ข้างในก็ไม่มีอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าหมิ่นเน่าหมิ่นคาวมากนะครับ แล้วก็ แทบอ้วกนะครับ คอแข็งเลยนะครับ แล้วก็ผ้าห่มนั้นก็ไปเผาไฟทิ้งไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ไปแช่น้ำไว้ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่ง ไปล้างแช่น้ำไว้อาทิตย์หนึ่งก็กลิ่นก็หายไปแล้วนะครับ กลิ่นก็หายไปแล้ว อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์มาจากจังหวัดอุบลนะครับ ก็คือหมู่บ้านไหนะครับ หมู่บ้านไห ฝากรักบ้านท่าไห ตำบลท่าไห อำเภอ เขื่องในจังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับก็มาจากจังหวัดอุบลนะครับ ก็ น่าจะ40กว่าปีแล้ว ไหนี้นะครับ แต่ก่อนเคยมี2อันนะครับ แล้วก็หายไปแล้วอันหนึ่ง ก็ อันนี้เพื่อนๆที่รู้นะครับ ก็ ว่ามันเป็นไหใส่อะไร แต่ที่เดาๆผมให้ผมเดานะครับ ผมว่าเป็นไหเหล้ามากกว่า แต่ไม่รู้ไหอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไหโบราณนะครับ ไหโบราณ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้อยู่ชัยภูมิครับผม ขอบคุณครับ